ใช้ AI ให้ช่วยคิด content ให้เราแบบง่ายๆ ด้วยมือถือทำยังไงไปดูค่ะ อันดับแรกนะคะ ให้เราไปโหลดแอปลงเครื่องก่อนนะคะ หน้าตาแอปเป็นแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วกดอนุญาต กดไปตามขั้นตอนได้เลยค่ะ กดที่เครื่องหมายกากบาทนะคะ แล้วก็กด Open Chat นะคะ กดที่ Continue นะคะ ในขั้นตอนนี้นะคะ เราสามารถเปลี่ยนภาษาบนแป้นพิมพ์มือถือของเราได้เลยนะคะ แล้วเพื่อนๆก็สามารถพิมพ์ไอเดีย content นะคะ ที่ต้องการให้ AI ช่วยคิดนะคะอันนี้ปุ๋ยจะลองพิมพ์เข้าไปให้ดูเป็นตัวอย่างนะคะAI นะคะเขาก็จะช่วยคิดไอเดียออกมาให้เราแบบนี้เลยนะคะปุ๋ยจะลองขอไป100ไอเดียนะคะเขาก็คิดออกมาให้เรานะคะ100ไอเดียเลยนะคะ ซึ่งมันสะดวกแล้วก็ง่ายมากๆนะคะสำหรับคนที่คิด content ไม่ออก content ตันนะคะ สามารถใช้วิธีนี้ช่วยได้เลยนะคะ มันง่ายแล้วก็สะดวกกับเรามากๆ ถ้าเราต้องการ Copy หัวข้อ content ต่างๆนะคะ ไปใช้ก็จิ้มค้างไว้นะคะ แล้วก็กด Copy นะคะ แล้วเราก็สามารถเอาหัวข้อไอเดียต่างๆ เหล่านี้นะคะ ไปวางไว้ที่แพลตฟอร์มต่างๆ ได้เลยอ่ะอันนี้ของปุ๋ยนะคะ จะลองเอาไปวางไว้ที่ Line นะคะ ถ้าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามทางหน้าเพจไว้นะคะ แล้วเจอกันในคลิปหน้าค่ะ